เมนูคนอบขมิ้น เฮ้ย ไม่ใช่ มาอบสมุนไพรครับ อบสมุนไพรในเล้าไก่แบบใหม่แบบสับที่อาสาฟาร์มสเตย์ป่าซางแม่จันเชียงราย บรรยากาศดีครับ ก็เลยมาอบสมุนไพรให้สดชื่น พร้อมนั่งชมวิวนาข้าวในวันฝนตกปรอยๆ ส่วนที่ต้องอบในเล้าไก่เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ คือเขามีอยู่แล้วไง ก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ สมุนไพรก็เป็นจำพวกที่ใช้อยู่ไฟสำหรับผู้หญิงหลังคลอดนำมาดัดแปลงเป็นอบซาวน่าง่ายๆ ผู้ชายก็อบได้ ช่วยฟื้นฟูร่างกายปรับสมดุลธาตุและขับของเสีย เท่านั้นยังไม่พอ พอกหน้าเลยครับ เอาทีเดียวเลย แป้งธนาคารผสมขมิ้น จะได้ผิวกระจ่างใสไร้สิว แหมขนาดมาทำสวยยังออร์แกนิกเลยนะเนี่ย ที่อาสาฟาร์มสเตย์ยังมีกิจกรรมให้ทำอีกเยอะนะครับ จะมาเกี่ยวข้าวกรีดยางอาบน้ำควายนอนกายผมเอ้ยมาจากไหนเนี่ย หากสนใจก็ติดต่อช่องทางนี้ได้เลยนะครับ